ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับชีวิตของเราทุกคนนะคะให้คุณปุกกี้อ่านพระวจนะนะคะ
ค่ะสองโครินธ์บทที่ ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดพระเจ้าทรงทับพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อเก้าพระเยซูตรัสกับเขาว่าฟิลิปเราอยู่กับท่านนานถึงขนาดนี้แล้วท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ คนที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาท่านจะพูดได้อย่างไรอีกว่าขอสำแดงพระบิดาให้พวกข้าพระองค์เห็นยอห์นบทที่สิบข้อที่สามสิบเรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่สามพระบุตรทรงเป็นแสงสว่างแห่งพระสิริของพระเจ้าทรงมีแก่นแท้เดียวกับพระเจ้าทรงค้ำจุนสิ่งทั้งปวงไว้ด้วยพระวจนะอันทรงฤทธานุภาพของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงชำระบาปทั้งหลายแล้วก็ประทับเบื้องขวาของพระเจ้าสูงสุดหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดความรักของเราจึงสมบูรณ์ในข้อนี้เพื่อเราจะมีความมั่นใจในวันพิพากษาเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นใดเราในโลกก็เป็นเช่นนั้นโรมบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดเพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนเดียวนั้นมากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และยี่สิบสี่แต่เดี๋ยวนี้ความชอบธรรมของพระเจ้านั้นปรากฏนอกเหนือธรรมบัญญัติความชอบธรรมดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากหมวดธรรมบัญญัติและพวกผู้เผยพระวจนะคือความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งปรากฏโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์แก่ทุกคนที่เชื่อโดยไม่ทรงถือเป็นเขาแตกต่างกันแต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าชัดเจนเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะว่าเราจะมีชีวิตแบบไหนอย่างไร เมื่อชีวิตของเราได้รู้จักกับพระเจ้าชีวิตของเราต้องเป็นชีวิตที่ชัดเจนชัดเจนในเรื่องอะไรในเรื่องความชอบธรรมในเรื่องเหมือนพระเจ้าในเรื่องความดีงามพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ชัดเจนกับเราพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราพระองค์ก็เสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อที่จะสำแดงความรักการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกใบนี้คือมาตายไถ่บาป นี่คือความรักที่ชัดเจนของพระเจ้าจ่ายราคาเสียสละไม่มีกักเอาไว้เลย มีแต่ให้ เราก็มีแต่รัก ยอมเสียสละยอมทนทุกข์ ยอมมีบาปเพื่อรับบาปของเราทั้งๆที่พระเยซูคริสต์ไม่ได้มีบาปแต่ที่ถูกกระทำรอยเฆี่ยนรอยแผลถูกข่มเหงทนทุกข์ทรมานก็เพราะว่ามารับบาปของเรา ทำให้เราได้เห็นความรักของพระเจ้าชัดเจนผ่านองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะเพราะฉะนั้นเรามีพระเจ้าที่ชัดเจนกับเราความเชื่อของเราก็ควรจะเป็นความเชื่อที่ชัดเจนความเชื่อของคริสเตียนเป็นความเชื่อที่เป็นจริง เป็นความเชื่อที่เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราก็จะได้รับตามความเชื่อของเราชัดเจนเป็นจริง ก็คือว่าพระองค์มาไถ่บาปเรา ความบาปของเราก็ถูกยกไปที่พระเจ้า และเราก็พ้นบาปเราต้องมีความเชื่อตามพระคำของพระเจ้าแล้วกลายเป็นคนชอบธรรมจริงๆโดยความเชื่อในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมทางพระองค์พระเยซูคริสต์ถูกทำให้มีบาปเพราะเราเพื่อที่เราจะได้เป็นคนชอบธรรม ที่กางเขนนั้นมีการแลกเปลี่ยนนะคะไม่ใช่เรื่องนิยายไม่ใช่เรื่องปลัมปลาไม่ใช่เรื่องเล่ากันต่อๆมามันก็กลายเป็นตำนาน คือตำนานมันก็เลยเข้ากันไม่ใช่ แต่สำหรับพระเยซูคริสต์แล้วพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มาจ่ายราคาจริงๆมาตายไถ่บาปเราจริงๆมารับบาปเราจริงๆนะ แล้วการที่พระองค์ตายนั่นก็คือการที่พระองค์เอาคำสาปเอาความบาป เอาสิ่งที่ไม่ดีของมนุษย์ทั่วโลกทั้งโลกมาไว้ที่พระวรกายของพระองค์ และทุกคนที่เชื่อระวางใจในพระองค์เราก็เอาบาปของเราไปที่นั่นที่ไหนที่กางเขนที่ไหนที่พระเยซูคริสต์ พระองค์ตัดสินว่าเราจะพ้นบาปโดยวิธีนี้โดยวิธีที่พระเจ้ามากำจัดบาปให้เราไม่ต้องห่วงถ้าเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์บาปของเราเหมือนจะแดงเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวดังหิมะขอให้เรากลับใจจริงๆขอให้เราทิ้งบาปจริงๆการที่เราเป็นคริสเตียนเป็นคนชอบธรรมทำไมล่ะคะก็ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้รับความบาปของเราไปที่กางเขนนั้นแล้วที่พระวรกายของพระองค์นั้นแล้ว เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเราไม่ได้ทำดีเพื่อที่จะเป็นคนชอบธรรม แต่เราทำดีเพราะว่าเราได้รับการไถ่แล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าไม่ได้ทำดีเพื่อจะแลกไปสวรรค์แต่ทำดีเพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นเหมือนพ่อของเราเราเป็นผู้ที่ถูกประกาศว่าเราเป็นคนใหม่เป็นคนชอบธรรม เป็นคนไม่มีบาปเราจึงดำเนินชีวิตเหมือนพระเจ้าไงคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความชัดเจนของเราไม่ใช่พอพระเจ้ายกบาปให้กับเราเราสารภาพบาปแล้วเราก็ไปทำบาปอีก ทำบาปซ้ำซากนะคะเราก็จะไม่ได้รับการปลดปล่อย แทนที่เราจะได้รับการยกบาปเรากำลังสะสมบาปสะสมพระพิโรธของพระเจ้าการกลับใจใหม่คือมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจร่วมมือกับพระเจ้าร่วมงานกับพระเจ้าตั้งใจจะเอาพระเจ้าเข้ามาในชีวิตเราก็จะติดตามพระเจ้า ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตใหม่ตั้งใจที่จะเป็นคนใหม่ตั้งใจที่จะทิ้งบาปเราต้องชัดเจนไม่ใช่เราเป็นคริสเตียนเราบังเกิดใหม่เรากลับใจใหม่พระเจ้าก็ยกบาปให้กับเราแล้วเราก็ดำเนินชีวิตเหมือนเดิมมันไม่ชัดเจนพระคำของพระเจ้าในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดก็บอกเราฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็จะล่วงไปนี่เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งใหม่หมายความว่าพระเจ้าต้องการที่จะให้เรามีชีวิตใหม่มันมากกว่าการชำระเพราะว่าเรากลายเป็นสิ่งที่สำแดงของความชอบธรรมของพระองค์และเป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึงความยุติธรรมของพระองค์ นี่คือการเป็นคริสเตียนนี่คือข่าวประเสริฐเราคือการสำแดงออกของความดีของพระองค์การแสดงออกถึงความเมตตาของพระองค์การแสดงออกถึงพระคุณของพระองค์เราคือมือของพระองค์ที่ยื่นออกไปเพื่ออวยพรโลกนี้ก็ไม่น่าแปลกใจที่พระองค์ตรัสกับอับราฮัมว่าเราจะอวยพรเจ้าและทำให้เจ้าเป็นพร พระสัญญาที่มีต่ออับราฮัมได้ทำให้สำเร็จภายในเราในพระเยซูคริสต์ให้เราคิดถึงเรื่องนี้ให้ดีๆอับราฮัมได้กลายมาเป็นพระพรของพระเจ้าให้กับโลกนี้นั่นหมายความว่าถ้าพระเจ้าต้องการจะอวยพรใครสักคนพระองค์ก็จะนำอับราฮัมไปหาพวกเขาชีวิตของเราเหมือนกันถ้าพระเจ้าจะให้คนมากมายได้รับความรอดพระเจ้าก็จะนำเราไปพบคนเหล่านั้นเพื่อจะไปอวยพรเขาเพื่อที่จะนำข่าวประเสริฐไปถึงเขานำพระสัญญาของพระเจ้าไปถึงผู้คนมากมายนั่นการที่เราใช้ชีวิตในการประกาศข่าวประเสริฐเรากำลังถูกใช้โดยพระเจ้าพระเจ้ากำลังใช้เราไปอวยพรบางคนที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนอยู่ในเมืองอยู่ในแผ่นดินนั้นขอให้เราที่จะเข้าใจความหมายชัดเจนว่าเราเป็นมือของพระเจ้าที่ถูกเหยียดยืดออกไปเพื่ออวยพรโลกใบนี้ ฮาเลลูยานี่คือการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นผู้ชอบธรรมเราเป็นผู้ที่จะเดินด้วยความสว่างแล้วก็เป็นผู้ที่จะเป็นภาชนะของพระเจ้าชัดเจนทั้งการดำเนินชีวิตทั้งการเปิดเผยสำแดงพฤติกรรมหรือการกระทำที่ดีงามเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าต้องการสำแดงพระองค์ผ่านผู้เชื่อผ่านคนที่บังเกิดใหม่ผ่านคนที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าพระองค์ต้องการร่วมงานกับเราต้องการเปิดเผยให้คนในโลกนี้ทราบว่าในโลกนี้มีพระเจ้าผ่านคริสเตียน เพราะฉะนั้นคริสเตียนจะต้องดำเนินชีวิตชัดเจนกับพระเจ้า ชัดเจนในเรื่องความดีงามของพระเจ้าชัดเจนในการประกาศข่าวประเสริฐชัดเจนในการเป็นคนชอบธรรมมีผลของความชอบธรรม เราจะไม่ได้กลับไปทำบาปซ้ำซากเราจะต้องเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงยกบาปเราแล้วไถ่บาปเราแล้วและพระองค์ให้ความสามารถกับเราที่จะเป็นคนเขาเรียกว่ากระทำสิ่งที่ดีงามเหมือนพระเจ้าเหมือนพ่อของเราเพราะเราเป็นคนชอบธรรมมันมีผลพระเจ้าจะให้ความสามารถกับคนที่ชัดเจนกับพระเจ้าต้องการที่จะเดินกับพระเจ้าต้องการที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าชัดเจนในเรื่องความชอบธรรมด้วย ไม่ใช่เราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแต่พฤติกรรมของเราก็ไม่ได้ชัดเจนสลัวสลัวสลึมสลือมืดมืดเทาเทาไม่มีแสงสว่างอันนั้นก็ไม่ชัดเจนวันนี้พระเจ้าต้องการที่จะให้เราออกไปเพื่อที่จะอวยพรคนมากมายพระองค์ต้องการให้คริสเตียนเป็นความสว่างเป็นเกลือแห่งแผ่นดินโลกนี่คือสาเหตุทำไมคริสเตียนจึงแตกต่างไม่ทำบาปชัดเจนกับพระเจ้า พระเจ้าแยกเราไว้เพื่อความบริสุทธิ์พระเจ้าแยกเราไว้เพื่อพระองค์และเพื่อเป็นแสงสว่างเพื่อที่จะอวยพรคนมากมายนะคะก็ขอให้เราที่จะตระหนักหรือเข้าใจในเรื่องความชัดเจนการเป็นลูกของพระเจ้าการเป็นคนชอบธรรมเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์พระเจ้าประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมและพระเจ้าจะนะคะอยู่กับเราพระองค์จะให้ความสามารถกับเราในการรับการปลดปล่อยเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีชีวิตใหม่เพราะเราบังเกิดใหม่เพราะเราเกิดใหม่ในพระเจ้านะฮะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็คือเกิดโดยฝ่ายเนื้อหนังแต่เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราบังเกิดใหม่ เกิดจากพระเจ้าเราจึงเป็นเหมือนพระเจ้าได้พระเจ้าจะให้ฤทธิเดชในการเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าเราเปิดใจจริงๆเชื่อจริงๆ เชื่อด้วยน้ำใสใจจริงเราจะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่ชัดเจนกับพระเจ้าพระเจ้าทำได้ขอให้เรามีความเชื่อขอให้เรารู้ตัวตนของเราตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นใคร เราเป็นผู้ที่พระเจ้าจะใช้เราพระองค์อยากจะเปิดเผยพระลักษณะของพระองค์ผ่านชีวิตของผู้เชื่อเราต้องชัดเจนให้กับโลกใบนี้เห็นว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะคะแล้วพระเจ้าจะใช้เราไปหาผู้คนที่พระเจ้าจะอวยพรเขาเหมือนที่พระเจ้าอวยพรเรานั่นแหละเหมือนพระเจ้าเปลี่ยนเรานี่แหละเราได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อพระเจ้าให้ผู้คนอวยพรเราโดยการมาประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็ให้เราได้รับความรอดเราเป็นลูกของพระเจ้าได้พระเจ้าก็อยากจะให้เราเนี่ยไปช่วยคนอื่นเพื่อเขาจะรอดได้นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการสร้างเราให้เป็นภาชนะของพระเจ้าพระองค์จะแสดงออกถึงพระลักษณะของพระองค์ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงเป็นได้ถูกสำแดงออกภายในและผ่านทางเราพระเยซูได้กล่าวข้อความที่สำคัญเมื่อพระองค์ตรัสว่าผู้ที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่เก้าในยอห์นบทที่สิบข้อสามสิบพระองค์กล่าวด้วยว่าเรากับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระองค์สำแดงน้ำพระทัย และธรรมชาติของพระบิดาพระองค์กำลังอธิบายให้กับเราได้ทราบว่าในฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่สามในการสำแดงพระลักษณะของพระบิดาตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าและเราก็เป็นเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าให้เราเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์ก็จะให้ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อที่จะเปิดเผยพระลักษณะของพระเจ้าได้เราจะเป็นเหมือนพระองค์เราไม่ได้เป็นพระเจ้าแต่เราเป็นเหมือนพระเจ้าจะช่วยเราพระเจ้าจะเปลี่ยนภายในเปลี่ยนจิตใจแล้วก็เปลี่ยนวิญญาณของเราเมื่อเราเปิดใจให้กับพระเจ้าและเราเชื่อและเราตระหนักว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นภาชนะของพระเจ้าด้วยเราจึงเป็นคนที่ส่องสว่างได้เราจึงชัดเจนในการสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าได้เราไม่คลุมเครือเราไม่ได้เป็นคริสเตียนสีเทา นะคะเราจะไม่มืดแต่เราจะส่องสว่างพระองค์เป็นอย่างไรเราก็เป็นเช่นนั้นในโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เรารู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเราทำบาปคนก็จะดูถูกพระเจ้าเมื่อเราทำดีก็คือเขาก็จะสรรเสริญพระเจ้าของเราไงคะโอ้คริสเตียนดีนะโอ้เขาไม่เมานะโอ้เขาเป็นคนไม่คดโกงนะเขาไม่เป็นคนหลอกลวงคนอื่นนะเขาเป็นคนมีคุณภาพเขาเป็นคนที่มีความรักมีใจเมตตากรุณาไม่โหดร้ายไม่โหดเหี้ยมไม่ทารุณใครไม่ปองร้ายใครมีแต่ความรักมีแต่ความดีงามมีแต่การอภัยและยกโทษไม่มีการแก้แค้นไม่มีรากขมขื่นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราเป็นเหมือนพระเจ้าพระเจ้าชัดเจนกับเราเราต้องชัดเจนกับพระเจ้าด้วย นี่คือการบังเกิดใหม่นี่คือความชัดเจนที่ประกาศว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนที่พระเจ้าเรียกเราว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อเราจะสำแดงออกถึงพระทัยพระลักษณะของพระเจ้านะคะถ้าเขาเห็นคริสเตียนก็คือเขาเห็นความสว่างถ้าเขาเห็นคริสเตียนก็คือเขาเห็นความบริสุทธิ์ของพระเจ้าถ้าเขาเห็นเราเขาก็เห็นความชอบธรรมความดีงามของพระเจ้า อย่าเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนชอบธรรมโดยที่เราไม่ประพฤติ ในหนังสือยากอบก็บอกเราชัดเจนว่าความเชื่อที่ไร้การประพฤติก็เหมือนความตายไม่มีชีวิตในการเป็นลูกของพระเจ้าไงคะอ่า เพราะฉะนั้นก็ถ้าเรารับเชื่อปุ๊บเราตายปุ๊บนะโอเคเหมือนโจรห้าร้อย ที่อยู่กางเขนที่อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั่นแหละจะตายแล้วโจรคนหนึ่งก็บอกกับพระเยซูว่าถ้าพระองค์อยู่ที่สวรรค์ก็ขอให้ระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยเพราะคนนั้นเขาเชื่อและศรัทธาในพระเยซูก็ยอมรับว่าพระเยซูเป็นเจ้าของสวรรค์แต่อีกคนหนึ่งก็พูดกับพระเยซูแบบเยาะเย้ยถ้าเป็นพระเจ้าจริงทำไมไม่ช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ช่วยเราด้วยนะฮะความคิดแตกต่างเพราะนั้นคริสเตียนมีสองประเภทนี้แหละประเภทหนึ่งก็เชื่อแต่ไม่ได้เชื่อชัดเจนหมูไปไกลมาไม่ได้เข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณตีราคาของความเชื่อเนี่ยต่ำ ถ้าพระเยซูมาไถ่บาปเราถ้าเรารับเชื่อเราเป็นของพระเยซูเราจากโลกนี้ไปเราก็ไปอยู่สวรรค์กับพระองค์ นะคะมันไม่ได้แค่ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ตลอดไปอย่าลืมนะคะทุกคนต้องตายคิดถึงวันตายด้วยอย่าคิดถึงแต่ว่าเราจะอยู่ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันจะบอกให้ทำไมพระเจ้าถึงบอกให้เราเนี่ยยึดความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าสัตย์ซื่อเสมอต้นเสมอปลายไม่ว่าจะเผชิญกับความยากลำบาก เรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องที่จริงแท้ยิ่งกว่าโลกนี้โลกนี้มีวันจบสิ้นแต่ชีวิตหลังความตายมันเป็นชีวิตนิรันดร์เราอยากจะนิรันดร์ในสวรรค์หรือนรกวันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือกพระเจ้าคนที่เชื่อในเรื่องนี้เขาไม่มีวันทิ้งพระเจ้าและเขาก็จะต่อสู้กับบาปกับผีมารซาตานคำสาปแช่งเพราะเขากลัวเขาจะตกนรกกลัวเขาจะไม่ได้ไปสวรรค์กลัวที่สุดคือกลัวที่พระเจ้าไม่ยอมรับเขาเขาจะยำเกรงพระเจ้าเขาจะไม่ประมาทเลินเล่อไม่ดำเนินชีวิตมักง่ายสลุยสลายเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะตายเวลาไหนชั่วโมงไหน ถ้าเราตายตอนเราทำบาปก็ตกนรกเลย นะคะอย่าเล่นกับชีวิตฉันก็เห็นหลายคนแล้วเคยรู้จักกับพระเจ้าแล้วก็ประมาทไปทำบาปและวันนั้นแหละเขาก็ตายนะก็ขอพระเจ้าช่วยเรามารซาตานเป็นผู้ลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูคริสต์มาให้ชีวิตเราก็ครบบริบูรณ์เพราะฉะนั้นการที่เราดำเนินชีวิตเราต้องชัดเจนกับพระเจ้า เราต้องเป็นลูกพระเจ้าทั้งตอนที่สุขและทุกข์ตอนที่เจอปัญหาก็เป็นลูกพระเจ้าตอนที่สบายก็เป็นลูกพระเจ้าตอนที่จนก็เป็นลูกพระเจ้าตอนที่รวยก็เป็นลูกพระเจ้าตอนที่ป่วยก็เป็นลูกพระเจ้าเจออะไรก็แล้วแต่พระเจ้าทดสอบความเชื่อของเราว่าเราจะเหมือนโจรคนนั้นไหมที่บอกพระเยซูบอกว่าถ้าบอกว่าเป็นพระเจ้าจริงนะช่วยตัวเองให้รอดแล้วก็มาช่วยเราด้วยพระเจ้าจะไม่มีวันช่วยคนแบบนี้เพราะจิตใจของเขาไม่ได้เปิดไม่ได้เชื่อพระเจ้าจริงๆเขาไม่ได้เชื่อเขาไม่มีสายตาฝ่ายวิญญาณเขาไม่ได้เปิงเกิดใหม่เขาเลยไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นใครแต่โจรอีกคนหนึ่งนะคะเขาเข้าใจในการไถ่บาปของพระเยซูเขาจึงดำเนินชีวิตแม้ว่าพระเยซูจะอยู่กางเขนกับเขาเขาก็ยังมีความเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้านี่คือโลกมิติฝ่ายวิญญาณขอพระเจ้าช่วยเราเปิดตาหูตาใจตาฝ่ายวิญญาณคนที่ชัดเจนไม่ว่าจะเจออะไรก็ชัดเจนก็ยังเชื่อก็ยังประกาศถึงความชอบธรรมของพระเจ้าไม่ว่าจะอยู่ในบรรยากาศสถานการณ์ที่กดขี่ข่มเหงกดดันอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อของเราก็คือความเชื่อตลอดไปเป็นใบเบิกทางในการไปสวรรค์เป็นใบนะเป็นตั๋วขึ้นสวรรค์เราจะไม่ทิ้งตั๋วนี้เราจะไม่ทิ้งพระเจ้าเราจะไม่ทิ้งความเชื่อนะฮะในโรมบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดกล่าวว่าคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และนะรับของประทานคือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ซึ่งหมายความว่าเราสามารถที่จะแสดงออกแล้วก็สำแดงถึงน้ำพระทัยและก็ธรรมชาติของพระเจ้าในชีวิตของเราทุกหนทุกแห่งทุกสถานการณ์ในทุกเหตุการณ์ในทุกเรื่องราวในชีวิตของเราเรายังชัดเจนสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าอยู่ในความยากลำบากเราก็สำแดงธรรมชาติของพระเจ้าได้ เราอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่เพชรก็คือเพชรจะไปอยู่ในโคลนตมก็ยังเป็นเพชรจะอยู่บนตู้โชว์ก็เป็นเพชรอยู่ในร้านก็เป็นเพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรความเชื่อของเราเป็นอย่างนั้นแหละชีวิตของเราต้องชัดเจนกับพระเจ้าทุกสถานการณ์ทุกเรื่องราวเราจะต้องเป็นลูกของพระเจ้าเราจะต้องสำแดงความชัดเจนของความชอบธรรมของพระองค์ได้ทุกวันเวลาเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ชัดเจนกับเราบอกมาตายก็ตายจริงบอกมาไถ่บาปเราก็ไถ่จริงและพระองค์บอกว่าวันที่สามพระองค์จะเป็นขึ้นมาจากความตายก็เป็นขึ้นมาจริงๆและพระองค์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และพระองค์บอกว่าพระองค์จะให้พระวิญญาณลงมาก็พระวิญญาณก็มาอยู่กับผู้เชื่อ และพระองค์บอกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเราก็รอรับเราก็รอพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่ามาเกิดก็มาแล้วมาตายก็มาแล้ว นะคะบอกอะไรก็เป็นแบบนั้นนี่คือพระเจ้าที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาพระเจ้าได้ทรงทำสำเร็จทุกประการพระเยซูมาตามแผนนั้นทุกอย่างและเราเชื่อเหลือเกินว่าการที่พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งในหนังสือวิวรณ์เนี่ยกำลังดุเดือดในยุคของเราอย่าไปเชื่อแต่หมอดูเชื่อพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกเราตั้งนานแล้ว ที่จะมีแผ่นดินไหวมีภัยพิบัติมีโรคระบาดมีโน่นมีนี่มีสารพัดนะคะเราต้องชัดเจนกับพระเจ้าเรามาถูกทางแล้วแล้วพระเจ้าจะมารับเจ้าสาวของพระคริสต์ก็คือคริสตจักรอย่ามัวแต่หลงรักโลกสิ่งของในโลกให้เรารักพระเยซูรักแบบชัดเจนนะคะประกาศตัวตนชัดเจนว่าเราเป็นของใครพระเจ้าก็ประกาศชัดเจนว่าพระองค์เป็นใครสำหรับเราสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระบิดาในสวรรค์ขอบคุณที่พระองค์ทรงชัดเจนกับเราผู้ที่รักเรามากที่สุดก็คือพระเจ้าขอบคุณที่พระองค์ทรงกระทำในพระเยซูคริสต์ผู้ที่ไม่มีบาปให้มีบาปเพื่อพระองค์จะทรงไถ่มนุษย์เพื่อที่จะให้เราเป็นคนชอบธรรมที่กางเขนนั้นมีการแลกเปลี่ยนไม่เพียงแต่ไถ่บาปแต่พระองค์สันติสุขพระองค์ให้เรามีชัยชนะเหนือคำสาปแช่งเหนือโรคภัยไข้เจ็บเหนือความยากจนเหนือผีร้ายวิญญาณชั่วสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าทุกคนที่มีความเชื่อจะได้รับความรอดเป็นแพ็กเกจให้เรามีความเชื่อว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมมรดกฝ่ายวิญญาณให้กับเรา เราสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์อวยพรซึ่งกันและกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
อาเมนค่ะอาจารย์ขอพระเจ้าเสริมกำลังอาจารย์นะคะขอพระเจ้าอวยพรทั้งสองนะคะ
สวัสดีค่ะ พูดนะคะ ด้วยพรผู้เผยอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ค่ะ